ต่อไปสัตว์ที่เราจะมาวาดกันพี่ว่าน้องๆต้องรู้จักเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเพราะว่าสัตว์ตัวเนี้ยมีคอที่ยาวมากเลยค่ะก็คือเจ้ายีราฟยังไงล่ะคะ วาดยังไงนะมาวาดไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ วาดส่วนของหัว หูและคอของยีราฟ ต่อไปก็เติมส่วนของเรดาร์ทั้งสองข้างแล้วก็เส้นแบ่งระหว่างปากและหัว เติมตาจมูกให้กับเจ้ายีราฟ เสร็จแล้ววาดส่วนของลำตัวและขาหน้าทั้งสองข้าง วาดส่วนของขาหลังและหาง คราวนี้เราก็มาเติมลวดลายให้กับเจ้ายีราฟกันนะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะน้องๆอาจจะระบายสีเพิ่มความสวยงามให้กับเจ้ายีราฟก็ได้นะคะ